พี่น้อง เฮาไปได้ขอบคุณเพิ่นอยู่เด้ ยายเพิ่นมาแก้ผ้าแก้เห็นกางเกงในน่ะ ลาวก็ดีเด้ ลาวได้บุญเด้พี่น้อง สังเกตเด้อ ลาวได้บุญเด้ ว่าหยังที่ผู้เฒ่า บางเทื่อเพิ่นบ่เห็น เพิ่นก็ได้เห็นเด้พี่น้อง สังเกตเอาเด้อ ยายพาบ่ได้เว้าผิดเด้นี่ ขอบคุณเพิ่นโลด ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็น แล้วเพิ่นก็กล้าแสดงออก ก็ดีไปอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง มันก็เป็นบุญจั่งหนึ่งเด้ ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนเพิ่นไปก็ได้ จั่งบ่ได้ว่าให้กัน ต่างคนก็ต่างสิทธิ์ของไผของมันเนาะพี่น้อง ก็คนเฮามันก็ต้องดิ้นรนหากินหาอยาก หาจับนั่นจับนี่มาใส่ ถืกบ่ผิดก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาของเพิ่นเองดอก เฮาก็แค่เบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นกล้าแสดงออก เฮาก็ดีใจนำเพิ่น เฮาก็ได้เบิ่งเด้ ต่อไปเฮาก็สิเป็นจั่งซั้นละพี่น้อง ทุกคนก็เป็น เฮาก็สิรู้ติว่าเฮาสิเป็นแบบใด ดีแล้วละ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่ง ขอบคุณเพิ่นโลด ขอบคุณเด้อยาย ก็เป็นอาหารตา อาหารใจ ให้ผู้เฮาได้เบิ่งคือกัน ผู้บ่เห็นก็ได้เห็นอยู่เด้พี่น้อง ผู้เพิ่นเสียหยามันอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เข้าไปนั่งเบิ่งอยู่เด้ เนาะพี่น้อง บ่ต้องบูลลี่กันดอกพี่น้อง เพราะว่ากระแสมาแฮงอยู่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ความสงสารก็มีให้เพิ่นคือกันละ แต่ข้างหนึ่งก็มันก็หลายอย่างเนาะพี่น้อง คนเฮาเห็นบางเทื่อผู้นั้นก็โจมตี ผู้นี้ก็ว่า มันก็มีสองทางเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายพาอยู่สายกลางเด้อ ยายพาบ่เว้าผู้ใด ก็เพิ่นสิสมัครใจของเพิ่น เฮาเฮ็ดหยังทำหยังมันก็ตัวของเฮา เฮาก็เรียนรู้เอา แล้วก็ปลูกฝังอันใดไว้ เฮาก็ได้สิ่งนั้นแหละพี่น้อง ยายพาอยู่กลาง บ่ได้เข้าข้างผู้ใดเด้อ มาในขณะนี้เป็นกระแสแฮงเลย เดี๋ยวนี้บ่แม่นแต่ผู้เฒ่าเด้พี่น้อง กำลังสิขึ้นมาอีกแล้ว ยายพาเห็นมื้อเช้าเนี่ย บ่ทันเฒ่าเด้ แต่กะ แกก็น่ารักอยู่ แกกล้าแสดงออก ก็ธรรมดาธรรมชาติเนาะ เพราะว่าระบบเปลี่ยนไปแล้วเด้พี่น้อง ก็บ่ได้จำกัดคักปานนั้นเด้ บัดนี้บ่คือเก่าเด้ เดี๋ยวนี้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ไปได้แหมพี่น้อง ของยายพาก็เบิ่งคือกันเด้ คลิปของยายพาเว้านี่ ส่ำนั้นเด้ แต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง ค่อยเรียนรู้เอา อันใดผิดเฮาก็เบิ่ง อันใดบ่ผิดเฮาก็นี่ เฮาก็พิจารณาเอาละ ก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นทุกครั้งทุกคน ก็ขอบใจเพิ่นโลด เพิ่นกล้าแสดงออก เฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง